บ้านม้งดอยปุยไปขวา ชุมชนดอยปุย ตอนนี้เราถึงหมู่บ้านดอยปุยแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านม้งดอยปุยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวกันที่นี่ค่ะ เราไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้างแล้วก็มีตรงไหนเที่ยวบ้างค่ะ ด้านในก็จะมีของขายเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้เป็นผลไม้อบอบแห้งนะคะ เสื้อผ้า อันนี้เป็นเครื่องประดับนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอะ เครื่องเงิน เครื่อง เครื่องเงินค่ะ ร้านอาหาร ร้านข้าวซอย ร้านกาแฟก็มีนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าของสไตล์ชาวม้งนะคะ น่าจะประยุกต์มากกว่า
และชิมชาหญ้าหวานเม็ดอัลมอนด์ค่ะ
มีชา อันนี้เป็นชานะคะ มีขนมเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้เป็นบ๊วย เครื่องประดับนะคะ สวยมาก ชิมนะ ถ้าชิมนี่ ชิมนี่ต้องโดนนะคะ สักขวดค่ะ มีทางเข้าชมสวนดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าสานค่ะ สวยมากเลยค่ะ หวาย เป็นหวาย เป็นหวาย ตุ๊กตาชุดม้งนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นผ้าซิ่นนะคะ กระเป๋า ชุดม้งน้อยค่ะ เครื่องประดับ จริงๆเราสามารถใส่ชุดม้งได้นะคะ ชุดละห้าสิบบาทค่ะ อยากใส่ชุดแล้วไปถ่ายรูป เดี๋ยวตอนนี้เราจะใส่ชุดม้งกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันดีกว่า จะใส่ชุดสีไหน สีไหนสวยอะ ชุดนี้สวยอะ สีม่วงนี้อะ เฮ้ยชุดนี้ ชุดนี้หรือว่าชุดนี้ เดี๋ยวลองดูกันค่ะว่าเราจะเอาเลือกชุดไหน อยากดูกระจกไหน เป็นยังไงเนี่ย ไปถ่ายตรงนู้นก็ได้ วันนี้เราเป็นสาวม้งนะคะ เดี๋ยวเราไปสวนดอกไม้กันดีกว่า ค่ะเราไปสวนดอกไม้กันดีกว่าค่ะ ทริปนี้เราจัดเต็มมากเลยค่ะ ชุดพร้อม สถานที่พร้อม ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ เดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่าค่ะ น้ำตกค่ะ สวนน้ำตกดอยปุย สาวม้งนั่งพักก่อนนะคะ รู้สึกว่าร้อนมากค่ะ อันนี้เราอยู่จุดเช็คอินดอยปุยนะคะ แล้วก็สวมมงเลยค่ะ สีม่วงสวยมากเลยค่ะ เข้ากับชุดเลยเนี่ยสีม่วง เดี๋ยวเราไปร้านกาแฟกันดีกว่าค่ะ คาเฟ่หลงเขาดอยปุยค่ะ ดูทางลงนะคะ คาเฟ่หลงเขาค่ะ เราไปกินกาแฟกันดีกว่า ทางลงก็ไกลอยู่เหมือนกันนะคะ ถึงร้านกาแฟแล้วหนึ่งค่ะ คาปูเย็นหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้ก็มี มีลูกนี้ลูกนี้ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่นะคะ แต่มันยังไม่แดงนะคะ ไปด้านล่างกันดีกว่าค่ะ ด้านล่างวิวสวยมากเลยค่ะ ด้านล่างนี่มีที่นั่งเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยด้านนี้เป็นริมน้ำ
อ่า
ไหนใส่ใส่ไงคะ
มา ส่งให้มาเลย อ่าอ่ามือซ้ายมานี่ จับ
แบบนี้
อ่าวันนี้นะสมมติอ่าวันนี้นี่แค่นี้เอออย่างนี้อ่าเล็งเล็งเล็งนี่เล็งนี่แหละ
อ๋อตรงนี้ ค่ะ
ในชี้อ่าและเล็งตรงก็เราใกล้ได้
ลงนี่นะคะอ่า
อ่าสายตาเรา
แล้วก็เหนี่ยวไกลเลย
ครับผม ถ้าถ้าตรงจากเป้าก็ไกลได้
ถ้าหนูยิงโดนแล้วหนูจะได้อะไรเนี่ย
อ่าได้ฝีมืออยู่อย่างนี้นะฮะ
<laughs> โอเค
แต่ว่าเราสายตาดีหรือไม่ดี
หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องกลัวว่าจะมาที่เราหรอกมีแต่ไป
เอาใหม่เอาใหม่ อ่า คราวนี้ไม่พลาดค่ะคราวนี้ไม่พลาด
อืม อ๋อ
เอาวางตรงนี้
แต่นิ่งๆเออแต่มือซ้ายนิ่งๆด้
ยิ่งนั้นหนูเดินขึ้นมาหนูเหนื่อยไงมันเลยไม่นิ่ง
เออหายใจลึกหน่อย เออถูกแน่นอนอ่า
อ้าย ซูมซูม
เบาเลย เบาเลยไม่เป็นไร
Good job.
ไป
เอาอีกเอาอันนี้เอานี้ ไอ
นี่มันจะ
้
อ่า
โดนไหมไม่โดน
ไม่ต้องอ่า
อ๋อไม้ไม้มันเบี้ยวนี่
อืม ใจดี ใจดี นี่เด็ดเฉียดนิดนึงเลยเออไม่ใช่
อื ม โอเค
นะคะ
เมื่อกี้ยังโหดอยู่เลย ตอนนี้สาวหวานต่อค่ะ